Toyota เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าใหม่วิ่งได้ไกล หกร้อย กิโลเมตร พร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาในฝั่งของยุโรป Toyota ค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาด ในชื่อว่า Toyota C H R Plus ซึ่งแม้ว่าจะใช้ชื่อเหมือนกันกับรถยนต์ไฮบริดในยุคปัจจุบันของค่าย แต่ทางค่ายได้เน้นย้ำว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นรถยนต์ อี วี ในยุคใหม่ของค่าย สำหรับการออกแบบโดยรวมของรถนั้นยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นเหลี่ยมคม แข็งแกร่ง ซึ่งโดยรวมนั้นคล้ายกันกับ ซี เอช อาร์ เวอร์ชันน้ำมัน ที่เน้นความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์มของรถนั้นจะใช้เป็น อี ที เอ็น จี เอ ซึ่งมีความเป็น อี วี เหมือนกันกับรุ่น บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มากกว่า ซึ่งจะแตกต่างจากการนำรถยนต์น้ำมันนั้นมาดัดแปลงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อใส่แบตเตอรี่ เมื่อเทียบกับ ซี เอช อาร์ เวอร์ชันน้ำมัน ซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดที่จำหน่ายในยุโรปปัจจุบัน ในรุ่น อี วี จะมีขนาดตัวถังยาวขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้ความยาวตัวถังอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกับระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งยาวขึ้น หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้น ทำให้ตัวรถมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารเพิ่มเติม สามารถเก็บของเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบหก ลิตร ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Toyota C H R Plus จะมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหน้า และรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ โดยในรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหน้านั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดียว หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า จ่ายไฟด้วยแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ยังไม่ระบุระยะทางที่สามารถวิ่งได้ รุ่นเพิ่มระยะทางขับเคลื่อนล้อหน้า มาพร้อมกับมอเตอร์เดียว สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า จ่ายไฟด้วยแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ จะมาพร้อมกับพละกำลังรวมสูงสุด สามร้อยสามสิบแปด แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน ห้าจุดสอง วินาที สำหรับในรุ่น All Wheel Drive นั้น ถือได้ว่าเป็นรถที่ทรงพลังที่สุดของแบรนด์ Toyota ในฝั่งของยุโรป ไม่รวม จี อาร์ Supra Final Edition ที่มีพละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า ในเรื่องของการชาร์จไฟแบตเตอรี่นั้น ตัวรถจะรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยทางค่ายยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าตัวรถสามารถชาร์จได้เร็วแค่ไหน แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างมากเกี่ยวกับการรับประกันและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ โดยทาง Toyota ได้เคลมว่าชุดแบตเตอรี่ที่จะถูกติดตั้งให้กับ Toyota C H R Plus นั้น หลังการใช้งานผ่านไป สิบ ปี แบตเตอรี่จะยังคงรักษาประสิทธิภาพไว้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่แบบยาวนานถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตร ด้วยการรับประกันดังกล่าวนั้นจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ว่า พวกเขาสามารถใช้งานรถยนต์ อี วี รุ่นนี้ได้อย่างน้อย สิบ ปี โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม ส่วนพื้นที่ภายในห้องโดยสารของรถนั้น Toyota ได้กล่าวว่านี่จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ที่ให้พื้นที่ภายในมากกว่าที่หลายคนคิด มีฟีเจอร์ภายในที่โดดเด่นก็คือหน้าจอส่วนกลางสำหรับสั่งงานตัวรถพร้อมกับระบบนำทาง ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย สอง ตำแหน่ง และหลังคา Panoramic Sunroof ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมของรถนั้น คาดว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลอีกครั้งก่อนการเปิดขายอย่างเป็นทางการ โดยทาง Toyota วางแผนที่จะส่ง Toyota C-HR Plus เข้าสู่ตลาดยุโรปบางแห่งภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ขณะที่ตลาดอื่นๆในทวีปยุโรปนั้นจะได้รับ เอส ยู วี รุ่นนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าทางฝากฝั่งของเอเชียนั้นจะมีการทำตลาดด้วยหรือไม่ ซึ่งในจุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับ Toyota C-HR Plus รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Toyota ที่เตรียมจะลุยตลาดในปีนี้ ทั้งระยะทางการวิ่งที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง กับการรับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ล้านกิโลเมตรนั้น น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ